สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับวันเสาร์เวียนมาอีกหนึ่งครั้งนะครับวันเสาร์เรามาซักผ้าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ตื่นเช้านะครับอยากจะตื่นสายอยู่นะแต่ว่ามันก็ตื่นเช้านะครับมากับน้ำยาซักผ้าสีชมพูอีกแล้วนะครับในวันนี้หอมหอมนะครับใช้ซักผ้าสะอาดหอมสดชื่นลดกลิ่นอับด้วยนะครับในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับใครยังไม่เคยใช้ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ซักผ้าไปในเช้าวันนี้นะครับผ่านไปเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับผ้าที่เราซักไว้นะครับก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการซักผ้าในวันนี้เราก็เอาออกมาตากนะครับตอนตากเนี่ยขี้เกียจมากเลยนะครับหยิบไม้แขวนเสื้อมาแล้วครับวันนี้ผ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราก็มาตากผ้ากันดีกว่านะครับวันนี้แดดดีด้วยนะครับอากาศร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะครับผ้าเราคงแห้งสบายหายห่วงนะครับหลังจากที่ตากผ้าเสร็จก็ออกไปหาอะไรกินนะครับวันนี้ไปแวะซื้อ ขนมไข่ท่าใหม่แล้วก็ไปรับเบาหวานที่ CJ มา2แก้วนะครับซื้อมาฝากครูเต็มด้วย1อันนะครับนี่นะครับไปตลาดมาทีไรได้ของกินมาเต็มแบบนี้เลยนะครับขนมไข่ได้แถมมาด้วยขอบคุณเจ้าของร้านที่ใจดีทุกครั้งเลยที่ครูอ้นไปซื้อนะครับกินข้าวเสร็จวันนี้มีภารกิจนะครับ1ชั่วโมงมาอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียให้กับนักเรียนสภาของค่ายสภานักเรียนโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์อนุกูลกับครูเต็มนะครับวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่ไป1ชั่วโมงนะครับเสร็จภารกิจจากค่ายสภาเสร็จแล้วนะครับก็มาหยิบพัสดุที่เขามาส่งไว้ที่ป้อมยามสั่งอะไรมาอีกแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีวันจันทร์อันสดใสนะครับร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้นะครับเจอกับแก๊งตัวป่วนอีกแล้วนะครับทักทายกันอย่างสนุกสนานในทุกๆเช้าที่มาเจอกันนะครับก็โอเคก่อนไปเรียนนะครับวันนี้พร้อมแล้วสำหรับการสอนม 4/8 นะครับในวิชาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งก็เตรียมสื่อเตรียมอะไรพร้อมแล้วในวันนี้มีนิเทศการสอนด้วยนะครับเด็กๆจะต้องประกอบวงจรเครื่องขยายเสียงสำหรับครูเล็กๆอันนึงนะครับมี สื่อสไลด์นำเสนอด้วยนะครับในวันนี้ก็พร้อมมากนะครับสำหรับเช้านี้นะครับห้องเรียนก็จัดโต๊ะใหม่เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับใครแอบมาทำอะไรในห้องครูในช่วงบ่ายคาบว่างเนี่ยมาขอใช้ห้องทำงานนะครับก็ไม่เป็นไรถ้าคาบว่างก็มาทำได้นะครับทำเสร็จแล้วก็ปิดไฟปิดพัดลมให้เรียบร้อยนะครับนี่ ป่วนตอนเช้ายังไม่พอมาป่วนรถมอเตอร์ไซค์ครูอีกนะครับ ช่วงเย็นวันนี้ยังมีโอกาสได้มาออกกำลังกายนะครับนิดหน่อยพอได้เหงื่อนะครับจริงๆก็ได้เหงื่อทั้งวันอยู่แล้ววันนี้อากาศร้อนนะครับนี่สูงอย่างกับผีเปรตเลยนะครับเงาเราในช่วงเย็นอะไรประมาณนี้นะครับออกกำลังกายเสร็จยืดเส้นยืดสายนะครับล้างหน้าล้างตาหน่อยแล้วกันเหงื่อท่วมตัวไปหมดในวันนี้ก็ได้ออกมาชนะใจตนเองนะครับที่แรกคิดว่ากลับมาห้องแล้วก็จะนอนนะครับแต่ว่าวันนี้ออกมาวิ่งได้นิดๆหน่อยๆก็เอาดีกว่าไม่ออกมาเลยนะครับเพราะหยุดไปหลายวันมากนะครับตกเย็นหลังจากวิ่งเสร็จก็ไปตลาดหาอะไรกินสักหน่อยสำหรับวันนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารครับทุกๆคนนะครับวันนี้มาทำงานตอนเช้านะครับก็มีภารกิจทำเล็กๆน้อยๆช่วงเช้าแกะดูเครื่องชาร์จนะครับแล้วก็มีลูกกระจอกนะครับมาอยู่ด้วยนะครับเด็กปั้นโคนเองนะครับนี่วงโยผ่านมาที่ไรอดใจไม่ไหวที่จะถ่ายทุกทีเลยนะครับความมีระเบียบวินัยของเขาในเป๊ะเวอร์เลยนะครับวันนี้สอน 4/8 เสร็จแล้วนะครับสนุกสนานกันไปนะครับวางกินข้าวเที่ยงที่โรงอาหารวันนี้กิน2อย่างเลยข้าวหมูแดงกับต้มเล้งนะครับมาเจอยักษ์ด้านหลังด้วยนี่นะครับแล้วก็กินข้าวเสร็จมีน้ำหวานอยู่1แก้วยังไม่กินที่อยู่ในตู้เย็นก็เอาออกมากินซะหน่อยเดี๋ยวมันจะเสียก่อนนะครับแล้วก็นี่เป็นใครก็แวะมาทักถ้านั่งอยู่หลังห้องโสตนะครับใครก็เปิดประตูมาทักช่วงบ่ายมีสอนอีก 1/6 อีก1ชั่วโมงนะครับก็ก่อนที่เราจะหยุดยาวไปในสัปดาห์หน้า4วันวันอังคารจะไม่ได้เจอกันนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็ลงมาก็มีงานที่ห้องโสตนะครับประชุมผู้ได้รับทุนในวันนี้เลิกเรียนแล้วนะครับช่วงเย็นวันนี้ว่าจะไปวิ่งที่สวนสุขภาพแต่ไปไม่ถึงนะครับก็วิ่งในโรงเรียนก็แล้วกันนะครับช่วงนี้สนามที่โรงเรียนน่าเดินน่าวิ่งมากนะครับเพราะว่าหญ้าเขียวมากนะครับวันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะครับครูลูกชิดก็มาเตะฟุตบอลกับเด็กนักเรียนโค้ชก็เดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละนะครับข้างๆสนามแถวๆนี้แหละนะครับวิ่งเสร็จก็เช็ดเหงื่อล้างหน้าล้างตานะครับเตรียมตัวไปกินข้าวนะครับก่อนไปก็แอบถ่ายรูป time lapse ไปนะครับที่โรงเรียนของเรากำลังสวยดีนะครับนี่คืออาหารของคนออกกำลังกายสำหรับวันนี้ครับโอ้ my gosh สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีวันพุธครับวันนี้นะครับมาทำงานตั้งแต่เช้าก็ร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะครับอากาศ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ร้อนมากเปิดตู้มาก็ตกใจหมดเลยใครเอาหน้ากากผีมาไว้ในตู้เนี่ย <laughs> นะครับวันนี้นะครับนี่เมื่อวงโยเดินผ่านมาก็ถึงเวลาเข้าแถวในเช้าวันนี้แล้วนะครับรู้เวลารู้หน้าที่นะครับทุกคนไปรวมตัวกันที่คันโดมทำกิจกรรมนะครับห้องนี้ไม่ได้ห้องอาถรรพ์นะครับใครเดินผ่านก็ต้องเปิดมาเซลครูมาทักครูทุกครั้งเลยนะครับ ลูกเสืออย่าลืมไปเรียนด้วยนะครับวันนี้ที่โรงเรียนมีอบรมลูกเสือกกตนะครับให้กับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับนักเรียนก็ตั้งใจเป็นอย่างดีเลยนะครับเลิกเรียนแล้วเลิกงานแล้วในวันนี้นะครับว่าจะไปวิ่งที่สวนสุขแต่ก็ยังไปไม่ถึงนะครับเดินในโรงเรียนนะครับมาชมสวนผักครูลูกชิดด้วยนะครับแล้วก็เดินรอบๆโรงเรียนไปหยิบเอาพัสดุมาด้วยได้อะไรมาอีกแล้วนะครับ1กล่องนะครับลองทรงตัวเองดูซิว่ายังดีไหมนะครับทรงตัวไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับเดินไปรอบโรงเรียนจริงๆนะครับมาเห็นมุมนี้เห็นประตูวัดด้วยนะครับที่ติดกับโรงเรียนหลังจากที่เดินเดินวิ่งวิ่งนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วนะครับก็มา ล้างไม้ล้างมือล้างหน้านะครับเหงื่อออกท่วมตัวเลยทีเดียวเห็นว่าแค่เดินแค่นี้เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับตกเย็นมาวันนี้ eat at home นะครับซื้อจาก ตลาดมากินที่บ้านยำหมี่กรอบ อร่อยมากสวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกๆคนนะครับเช้าวันนี้มาทำงานตามปกตินะครับวันนี้นะครับเจอกับนักเรียนช่วงเช้าก็มาทักทายเหมือนเดิมนะครับวันนี้น้องมาเฟียซื้อปาท่องโก๋มาแบ่งครูกินด้วย1ชิ้นนะครับ Thank you so much วงโยทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับในวันนี้นะครับช่วงเที่ยงก็ไปกินข้าวนะครับวันนี้กินคนเดียวแต่กิน2อย่างจุกๆไปเลยนะครับวันนี้ก็สนุกสนานนะครับครบรอบนะครับ1ปี9เดือนนะครับที่ครูอ้นมาอยู่ที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลตั้งแต่บรรจุนะครับโอ้ my god เร็วมากเลยนะครับ1ปี9เดือนแล้วนะครับเป็น ช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะครับครูเต็มก็เลยมา celebration เฉลิมฉลองด้วยการจัดไฟกระพริบให้ในห้องโสตเลยทีเดียวไม่ใช่นะครับมีงานนะครับวันนี้ ตกเย็นก็เลยไปฉลองกันหน่อยนะครับมากินข้าวกันวันนี้นะครับไม่ใช่ครูผู้ช่วย meeting นะอันนี้มากินปกตินะครับแต่กินปกติของพวกเราคือแบบนี้ครับเต็มโต๊ะแบบนี้เลยโอ้ my god อีกครั้งหนึ่งนะครับมาไม่ครบทีมแต่ว่าก็มาหลายคนนะครับวันนี้น้องกระต่ายก็มาด้วยนะครับมาบรรจุพร้อมกันแต่อยู่คนละโรงเรียนนะครับก็สั่งไปเต็มโต๊ะแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะครับเหมือนอดอยากมาจากไหนเลยอาหารก็อร่อยดีนะครับสำหรับร้านนี้นะครับอยู่ที่จันทบุรีของเราได้มากินแล้วนะครับนี่ก็คือผลงานของพวกเราสำหรับกินในวันนี้นะครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับหมดไปประมาณ80กว่าจานได้นะครับนี่ดูเอาเองเลยผลงานของพวกเราเนี่ยคักสุดยอดเลย สวัสดีครับสวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับวันศุกร์ก่อนหยุดยาววันนี้ส่งท้ายการทำงานนะครับที่โรงเรียนมีงานตั้งแต่ตอนเช้าเลยในวันนี้นะครับเป็นพิธีเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมที่โรงเรียนจัดก่อนนะครับวงโยทำหน้าที่แข่งขันเต็มที่นะครับช่วงพักเที่ยงมีโอกาสไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะครับแต่ละเมนูจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วว้าวมากนะครับโอ้ my gosh นะครับชีวิตยุ่งยากแต่กับของกินนะครับหลังจากนั้นก็มาแวะซื้อขนมไข่ท่าใหม่นะครับวันนี้ซื้อไป 12 ถุงเบาๆนะครับเพราะว่าวันนี้จะซื้อมาฝากเพื่อนๆที่ระยองด้วยเลิกงานแล้ววันนี้จะมาที่ระยองมาเที่ยวระยองนะครับนี่ก็คือที่เราซื้อมานะครับทางร้านก็ใจดีแถมให้ครูอ้นอีกเช่นเคยนะครับตกเย็นมานะครับกลับมาระยองกับครูลูกชิดนะครับไปหาของกินก่อนกลับถึงบ้านที่พักก็แล้วกันนะครับก็ไปที่นี่เลยนะครับสุกี้ตีน้อยนะครับนึกไม่ออกบอกตีน้อยนะครับวันนี้แฟนพี่ลูกชิดมาจองคิวไว้รอไปถึงก็ได้กินเลยนะครับเดือดผุดๆเต็มหม้อแบบนี้เลยนะครับโอ้ว้าว my god อีกครั้งหนึ่งนะครับจุกๆไปเลยสำหรับวันนี้ก่อนหยุดยาว4วันครับ